ภาษาแมว หนึ่งศูนย์หนึ่ง แมวใช้กลิ่นในการสื่อสาร นอกจากเสียงและภาษากาย แมวยังใช้กลิ่นในการสื่อสารกับแมวตัวอื่นๆและกับมนุษย์ด้วยนะครับ กลิ่นบนใบหน้า หาง และอุ้งเท้าของแมว เป็นกลิ่นที่แมวใช้บอกสถานะของตัวเอง เช่น กลิ่นฉี่ แสดงถึงการทำเครื่องหมายอาณาเขตคล้ายๆกับสุนัขนะครับ กลิ่นจากต่อมใต้หาง แสดงถึงการทักทาย แสดงความเป็นมิตร เห็นได้จากเวลาที่แมวทำความรู้จักกันนะครับ กลิ่นจากใบหน้า แสดงถึงความเป็นเจ้าของ ที่น้องเอาหน้ามาถูเราทุกๆเช้าแหละครับ แต่การสื่อสารด้วยกลิ่น นุชอย่างเราคงไม่เก็ตสักเท่าไหร่นะครับ เพราะนุชเราไม่ได้จมูกดีเหมือนน้องๆนั่นเอง แล้วพบกันใหม่ใน อี พี หน้า สวัสดีครับ
เพื่อที่คุณจะไม่พลาดสาระความรู้และความบันเทิง อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพ็ทพาเพลินในช่องทางอื่นๆกันด้วยนะ